สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัวน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพสวยสุดๆนะครับสำหรับคันนี้กับ Innova นะครับ Toyota Innova เป็น เจ็ด ที่นั่งปี สองพันห้า สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ คันนี้สวยสุดๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร เพิ่งใช้น้อยมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า จนปัจจุบันนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โทรได้ไลน์ได้นะครับ คันนี้จัดส่งทั่วไทยรับประกันความแจ่มนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานเป็นรถครอบครัวราคาแสนกลางๆนะครับ คันนี้สุดยอดเลยครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันบวก LPG นะครับ เป็นถังโดนัทนะครับ รับรองว่าสวยคุ้มจบแน่นอนนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะแถว สอง ก็เป็นเบาะ V Air สาม แถว Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมสวยสุดนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า นะครับ นี่แหละครับ ชมด้วยตาเลยครับว่าเนียนขนาดไหน เบาะสภาพงามกริบนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ นี่ครับ ครอบครัวใดกำลังหารถใช้งานประหยัด แล้วก็เป็นรถครอบครัวเป็น SUV เบาะแถว สอง ก็เป็นตัว V นะครับ เบาะ V นั่งแยกแบบนี้นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า แต่ที่แน่นอนคือสุดคุ้มแน่นอนนะครับ กับรถครอบครัว Toyota Innova ถือว่าทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย อะไหล่เยอะมากๆนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG เป็นถังโดนัทนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน Innova ทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะนะครับ แค่ซื้อยางใส่ก็ถูกแล้วครับ เนี่ยยางใช้ขนาด สิบหก ใช้กันสบายๆเลยครับ เนี่ยครับ แค่ยางก็คุ้มแล้วครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นยางใหญ่ยางโตนะครับ ถ้าเป็น Innova สบายมากเลยครับใช้ง่ายดูแลสบายเนี่ยครับ สวยๆแบบนี้ครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คุ้มมากๆนะครับ จากใจนะครับ คันนี้สวยสุดๆนะครับ ประสบการณ์ของผมเคยใช้ Innova ก็ สองสาม ปีครับ ติดแก๊ส LPG วิ่งวันหนึ่งก็ สองสามร้อย โลครับ ยกตัวอย่างสุวรรณภูมิไปกับหัวหินนะครับ ประมาณนั้นนะ คือทนครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแล และคันนี้ไมล์น้อยสภาพดี ดูภายในนะครับ งาม มีแอร์สามแถวนะครับ แถวหนึ่ง แถวสอง แถวสาม แอร์ครบหมดครับ เย็นทั่วถึงสบายๆนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ จะชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถครอบครัวสายประหยัดนะครับ เดินทางท่องเที่ยวใช้ได้ชิวๆนะครับ LPG มีให้เติมเยอะนะครับ กิโลละ สอง บาทนิดๆนะครับ สำหรับเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ลองพิจารณานะครับ ถูกใจนะครับ ใครที่เป็นสาย LPG อยู่แล้ว จะเทิร์นก็ได้นะครับ ก็มาทดลองขับดูได้เลยครับ ดูสภาพภายในนะครับ โอ้โห เจ้าของเดิมนี่ดูแลมาดีสุดๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สภาพแบบนี้ถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ มาชมมาเช็คทดลองขับได้เลยครับ รถโดยรวมสวยครบจบพร้อมใช้กับราคา หนึ่ง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดส่งทั่วไทย สีสวยๆ ชุดแต่งงามๆ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ เป็น LPG นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ ออโต้ เป็นตัว V ครับ โอ้โห งามสุดเลยครับ ราคาสภาพคุ้มหรือไม่ สมาชิกลองพิจารณาตัดสินใจนะครับ จากใจนะครับ ถ้าใครใช้ LPG หารถครอบครัวเข้าทางเลยครับ สวยจริง ดีจริง สุดคุ้มแน่นอนครับ